ผมไม่รู้ไปไหนต่อเหมือนกันใช่ไหมพี่ใช่ป่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเลยใช่ไหมครับใช่ครับเนี่ยผมก็ชอบพี่เลย โคตรสุดยอดอ่ะ พี่แสบตาพี่ ผมแสบตาเนี่ยไฟอ่ะ แสบตา
นั่นแหละ
ปัง
กันได้เอาอย่างนี้ เอาปากคอมาตัดออก
แม่ง เทมาลูกเท่ไปป้าเทป่ะ เท่แม่งบอกแม่งโคตรเท่ครับ
กำลังจะเกี่ยว
ใช่
แล้วจะมาเป็นของนายได้ยังไงวะ
กฎในนาทั้งหมดนี่เป็นของกู
โคตรตลกอ่ะ ตลกไหมพี่ตลกไหมครับ
เป็นของกูทั้งหมด
ว่าเขาแสดงดีป่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ฉันไม่ยอมหรอก มึงอย่าไปยอมมันไอ้พง
โคตรตลกอ่ะผมก็ขำเลยอ่ะ
ไอ้คนอย่างมันไอ้คนเลวเหลวเลวเหลว
เร็วยังไงวะ
เฮ้ย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็อยู่ช่องเบมาครับวันนี้เราจะมาทำการ มานี่ก็คือตลาดที่เราจะต้องมานี่ครับแม่งโคตรเท่ตลาดเนี้ยเฮ้ย เป็นเรียกว่าเป็นงานวัดอ่ะเฮ้ยอยู่ตรงนี้ได้จะเห็นนี่ด้วยนี่ก็อยู่ที่งานวัดนะครับแบบว่ามันโคตรสุดยอดแล้วใช่ไหมป้าใช่ไหมครับใช่ครับเนี่ยครับ เราคุยกับเขานะเราไปคุยกับเราอ่ะนี่เราก็อยู่กับ นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบว่าที่วัดพี่เองอะครับแม่โคตรโล่อะเว้ย แม่ง ไปเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมวัดอะว่ามันมีอะไรมั่ง นะครับนี่ก็เป็นร้านค้านะครับใช่ไหมป้าใช่ไหมครับป้าขายอะไรครับ นะครับเขาขายของครับเราก็จะไป ใช่ไหมน้องใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะใช่นะครับแบบว่าเนี่ย โคตรสุดยอดครับแม่งลอยขึ้นฟ้าทำไมอะ เนี่ยแม่งเขาเริ่มมองแล้ว แม่งตรงนี้เขากำลังทำงานอยู่ครับเพราะว่าเราอะเนี่ยครับ กำลังทำงานอยู่อะ ระบายสีนี่เป็นที่ระบายสีของเขานะบอกว่าแม่งคนโง่อะ คนเด็กปัญญาอ่อนนะที่มันทำอย่างเงี้ย เนี่ยดูไอ้โล้นดิไอ้โล้นปะ เห็นไอ้โล้นไหมเนี่ย เห็นเปล่า นี่แหละครับแม่งโคตรเท่อะ เนี่ย ครับแม่ง ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ร้อยได้นะ
นี่เรียกว่าอะไรครับ
วันเสาร์แถม
ยกนี้ก่อนครับ แม่งเหลือแล้ว โอ้ อันนี้ก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับเราจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินแบบว่าเราไม่ได้ไม่สั่งของอ่ะ เราจะสั่งส้นตีนมากินนะครับ
เร็ว ตามไปอย่าให้หนีไปได้เร็วตาม
หยุดก่อนหยุดก่อน เองนะทำไมว่าตอนเนี้ยเองพูดได้ว่าเองกำลังทำอะไรอ่ะ มึงอะแหละเอาเลย ขายของฟรีครับฟรีครับว่ายาวฟรีเลยหยิบฟรีเลยครับพี่ฟรีไหมพี่ครับฟรีป่ะ พี่ขายฟรีป่ะ เนี่ยฟรีป่ะไม่ฟรีโอเคครับเอาแบบว่าไม่ฟรีเราเลย ไปเขาซื้อแบบฟรีครับฟรีนะครับจะอยู่ครับฟรีเลยเนี่ย แม่งโคตรสุดยอดนะครับ สุดยอดไปลง สุดยอดนะ โคตรสุดยอดอะ โอ้แม่เจ้าไอ้ตายเด้อแม่ง มัน มีหมวกอะครับ มีขายตัว 2,500 เอาป่ะ
จะเดินเข้ามาบอก
นี่ครับตัว 2,500 ไหมครับพี่ได้ครับ
ถ้าไม่มาบอกแล้วมึงจะไปเปิดประตูกูเหรอ
แม่งโคตรเท่ครับ
อะไรรู้ไหม
นี่เป็นร้านของเล่นนะครับถ้าใครอยากว่าเด็กปัญญาอ่อนมาซื้อก็มาซื้อได้นะ
เล่นกันต้องหา
มึงเอาไหมล่ะ เนี่ยแม่งโคตรเท่อะ
นั่นแหละ
ปัง
กันได้เอาอย่างนี้ เอาปากกาคอมาตัดออก
แม่ง เท่มาลูกเท่ไปป้าเท่ป่ะเท่แม่บอกแม่โคตรเท่ครับ ครับนี่ก็เป็น เฮ้ยไหนลิเกเห็นลิเกไม่ได้ ครับนี่เป็นโรงลิเกนะครับแบบว่าเราอะลิเก คณะ อะไรไม่รู้แต่เราก็จะมาพูดให้เขาฟังว่าเราเป็นลิเกนะครับพี่เป็นลิเกมาก่อนพี่จะลองดู
พอเย็นฉันมาแล้วฉันหาอยู่ว่าฉันหายไปไหนมาอยู่ตรงหน้าแกเองอะ
แม่งโคตรเท่อะ ลุงดูลิเกป่ะเท่ป่ะแม่งโคตรเท่ผมบอกแล้วว่า ไม่รู้ใช่ครับเนี่ยแม่งโคตรเท่อะ
แกซื้อว่าผิดอันแล้วกูไม่ได้เปรียบอันที่เขาใส่ไว้คนอื่นกูหาไม่ได้เขาบอกให้ใส่หน้าปากกูไปรอหากระเป๋ามาเนี่ย
แม่งเอ้ย อยู่เนี่ยขายเนี่ยไปจะไปนั่ง ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้ก่อน
ปาดไงแหมจะให้จังหวะผัวเมียเขาหยอกกันหน่อยก็ไม่ได้
ใช่ปะ เออ
แก
เลยลุง
จะไปนั่ง
ทำไมรีบมาเนี่ยฉันยังไม่ได้ทำงานบ้านเลย ยังไม่ได้ทำงานบ้านเลยแกมาทำไมแล้วเนี่ย
ป้าดูอะไรครับป้าดูอะไรดูลิเกเหรอ
อ๋อแจ้งแล้วเหรอ
กูอยากจะมาบอกกับมึงว่า
โคตรเท่อะป้าดูดิแม่งโคตรเท่อะ
กูผ่านไปนะ
อ่า
ลิเกอะ
มึงไปทำนา
ใช่ปะ
ใช่สิ
เฮ้ยแปลกเว้ยทำนา
ใช่ปะ ใช่แล้วโอ้โหโคตรเท่อะ
พอ3 เดือนปุ๊บ
เอาท้องเลยไง
ไปถ่ายคลิปอยู่
ทำไมนากลายเป็นข้าวอ๋อตอนนี้เริ่ม
นี่ครับแม่งโคตรเท่อะป้า สุดยอด แม่งโคตรเท่อะ
ข้าวตอนนี้เป็นข้าว
แม่งโคตรเท่อะครับใช่ไหมลุงโคตรเท่อะเนี่ย
เลยดีกว่า ทีเดี๋ยวถ้าพิมพ์เนี่ย
โอ้ยเกือบโดนป้าเขาช้อนหน้านะเมื่อกี้
กำลังท้องกำลังไข้อยู่
เราจะพาเยี่ยมงานเยี่ยมชมของขายนะครับเพราะว่าเขามีของขายเยอะมากนะที่เนี่ยแต่ว่าวัดแม่ละกาวัดผมเองอะครับผมสร้างที่นี่มา10 ปีอะ ไปดิ ในชั่วโมงครับดูดิครับแม่งมีสไปเดอร์แมนขายด้วยครับเนี่ยเขาขายสไปเดอร์แมนเบนเทนก็มีนะครับแบบว่าใครแปลงร่างตายก็ตายแล้ววันเนี้ยแม่งโคตรเท่ นี่ครับมีปืนอะปืนอเมริกาโลกเหนือแม่งโคตรเท่ดูดิครับแม่ง แอนโหรถโคตรแรงครับท่านผู้ชมครับแม่งโคตรแรง ใช่ไหมพี่รถแรงป่ะ อะไรครับ เนี่ยครับแม่งโคตรเท่อะบัมจ้า ไม่โดนเขาตีตกลงส้นตีแล้ว เฮ้ยพี่บรรยากาศที่นี่ดีป่ะ พี่ว่าที่นี่ดีป่ะบรรยากาศที่เนี่ย
เอาเลยเน้นๆเลย
สุดยอดเลยป่ะ
เจอกูแน่
มีออกทำรายการ สัมภาษณ์ได้ป่ะ เอาพี่ขายอะไรเนี่ย โอ้โหดูนี่นะครับแม่งโคตรเท่นะดูตัวกระสุน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสุดยอดอ่ะ
ตาย
เหี้ย
ตายแน่
เนี่ยครับแม่งคนปัญญาอ่อนอ่ะ
เอาเหรอเอาสักดินหนึ่ง
แม่งผมโคตรปัญญาอ่อนนะพี่ผมปัญญาอ่อนไหมครับ ผมปัญญาอ่อนใช่ไหมครับเย้ผมปัญญาอ่อนครับเย้ ปัญญาอ่อนครับ แม่งโคตรเท่อะ โอ้ย ปลาสีดำ เอ้ยน้องเป็นปลาสีดำมา <laughs> โอ้ โหโคตรสุดยอดอะครับ เฮียโคตรสุดยอดอะ โคตรสุดยอดอะ แม่งโคตรปัญญาอ่อนอะ ลุงสุดยอดไหมลุงสุดยอดครับ สุดยอดไหมครับแต่เนี่ยครับ ไหนวะเชี่ย
ชมพระเอกจากไทยทีวีสีช่องเก้า
เท่ไปลุงโคตรเท่เลยอะ ไอ้เหี้ยโคตรเท่
จากรายการอนุรักษ์ศิลปะที่เขาติดบน
สัตว์เลย
วันนี้ให้เกียรติรับเชิญกับพระเอกพรชัยไทยแท้
แม่งโคตรได้อะเชี่ยวเนี่ย เราจะไปกวนส้นตีนเขานะครับไหนรู้นะ
ยายลองเป็นไง
เราจะไปกวนส้นตีนเขาดูดิว่าเขาจะเป็นไง
ทำไมนางงอ
แก อย่ามาพูดนะ นางงอ เป็นโควิดไม่เคยอยู่กับเมียเลย
สนุกไหมลุง สนุกวะ
เพราะที่นางงอไม่ใช่อะไรแล้ว
สนุกวะ สนุกปะ
ทำไม
มานัด
สนุกไหม
เพราะมันถูกคืนงานมา 20 กว่าคืนแล้ว
ผมดูได้ไหม
เครียดโควิดโดนกระทบกันทั่ว
เครียด
ไอ้นี่ผมก็
โควิด
โควิดโควิด
เล่นเป็นลิเกผมก็ทำได้ ผมทำให้ดูป่ะ
หัวยังพันนอ หนักหนา
ลิเกผมก็เล่นเป็น ผมก็เล่นเป็นลิเกอ่ะ
ความรักเก่า
ผมทำให้ดูป่ะ
ของเราไม่แก่ เมียงามเหมือนคนแม่ละกา
เท่ไปลงเท่ป่ะเท่นะผมก็ชอบลิเกอ่ะ
สวยเหมือนคนมาลากานี่แหละใจดีด้วย
ผมชอบลิเกมากอ่ะ
สวยเหมือนเมียกำนันก็พอแล้วเนาะ ตอนนี้เรามีลูกกันแล้วดูซิว่ามีลูกเอาตอนแก่
ครับไอ้คนสุดยอด
มีไม่มีคนเดียว
เฮีย
มีมาเนี่ยสองคนแล้วอุ้มออกมาไม่หมดเลยเห็นไหม
ไม่เป็นไรหรอก คนเราเน่ะเขาบอกมีลูกมากจะยากจนแต่มันจะสบายตอนแก่
ได้ไปลงสนุกป่ะ สนุกไหมครับสนุกครับพอดูได้เนาะ
ตอนแก่เราก็หวังจะพึ่งลูกของเรา คิดว่าลูกน่ะ เราคงจะพึ่งได้สายทาน
ทำไมล่ะพี่
อาชีพของเราทำนาลุยป่า มาเป็นเวลาหลายปี
แม่ง
แล้วฉันทำมาตั้งแต่แรกยันตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงแล้วกำลังจะเกี่ยวแล้วจะมาเป็นของนายได้ยังไงวะ
ใช่ กฎในนาทั้งหมดนี่เป็นของกู
โคตรตลกอ่ะ ตลกไหมพี่ตลกไหมครับ
เป็นของกูทั้งหมด
ว่าเขาแสดงดีปะ
ยังไงก็แล้วแต่ฉันไม่ยอมหรอก
มึงอย่าไปยอมมันเลยพง
ว่าตลกอ่ะผมก็ขำเลยอ่ะ
ไอ้คนอย่างมันไอ้คนเลวเหลวเลวเหลวเหลว
เร็วยังไงวะ
เลวนะสินามันเบิกเบิก
โอ้ย โคตรมันอ่ะ หนังมันไหมครับหนังโคตรดีอ่ะผมว่าละ
ถ้าผมจะ
แม่งโคตรเท่อ่ะ
ลากเฮียไปตายด้วย
โอ้ยโคตรเท่ครับโอ้ย
ไม่ได้อยากมีปัญหา
เท่มากอ่ะ ใช่ไหมลุงใช่ครับผมหนังเท่มากแล้วเนี่ยผมมาซื้อหนังดีๆครับ
ถอยไป ค่อยว่ากันทีหลัง
ลุงดูเรื่องอะไรครับ ลุงคนนี้เรื่องอะไรลุง
ดีไหม
เป็ด
ตามหาบ้านไหน
เราก็ไม่รู้จะไปไหนต่อครับพี่โยครับ เฮ้ยพี่ ผมไม่รู้ไปไหนต่อเหมือนกันใช่ไหมพี่ใช่ปะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเลยใช่ไหมครับใช่ครับเนี่ยผมก็ชอบพี่เลย สุดยอดป่ะพี่ผมสุดยอดป่ะ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วครับแม่งโคตรสุดยอดอะ พี่แสบตาพี่ ผมแสบตาเนี่ยไฟอ่ะ แสบตา ผมแสบตาครับ แสบตาเนี่ย แม่งโคตรแสบตา คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตลาดมันมีของน้อยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเดินเยอะได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนส้นตีนนะฮะเพราะว่าเนี่ย เราอายสาวๆด้วยสาวๆชอบเราอะแล้วเราทำปัญญาอ่อนอะใช่ปะ พี่ต้องหันไปแล้วอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่ต้องก็ปุ๊บป้ามอย่างเงี้ย นะครับ ก็ที่พี่ทำไปก็อยากให้คนมาดูเยอะๆนะครับ พี่ดิ้นแทบตายอ่ะมีคนดู500คนอ่ะคิดดูเอาอ่ะชีวิตเนี้ย ดิ้นแทบตายตะโกนแทบตายอ่ะมีคนดู500 <laughs> บางคนนั่งกินเฉยๆอ่ะยอดวิวเป็นแสนนะครับ พี่ก็ไม่อยากขออะไรมากนะครับก็อยากให้น้องๆมาดูกันนะ พี่อยากให้น้องมาดูกันนะครับเยี่ยมๆครับแม่โคตรเท่อะ ผมอยากให้น้องๆมาดูว่าพี่ทำพี่เต็มใจทำจริงๆครับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ไป let's go ไอ้นี่